สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยครับ ช่อง woy-y tv กับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ ท่านผู้ชมครับวันนี้ การเมืองไทยเราเดินมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เขาเรียกว่า จุดที่จะต้องมีตัวต่อสู้ต่อกรสมน้ำสมเนื้อ นั่นคืออะไรครับท่านผู้ชมครับ เพิ่งเคยเห็นพรรคร่วมรัฐบาล แต่เป็นฝ่ายค้านในพรรคร่วมรัฐบาลกันเอง จึงมีพรรคร่วมรัฐบาล แต่ก็เป็นสทรสองครับท่านผู้ชมครับ คืออะไรฮะวันนี้เจ้าชายจะเท้าความสักนิดหนึ่งครับ ในการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ ซึ่งมีพรรคเพื่อไทยเป็นหัวหน้ารัฐบาล และก็มีพรรคภูมิใจไทยนะครับเป็น พรรคร่วมอันดับสอง และก็มีพรรคประชาธิปัตย์มีพรรคชาติไทย รวมไปถึง พรรคที่ตั้งขึ้นมาใหม่ของผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่า นั่นคือคือพรรคกล้าธรรมนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ ทุกก้าวย่างทุกการทำงานทุกการเดินของพรรคเพื่อไทยในนามของรัฐบาลครับจะถูกพรรคสีน้ำเงินนี่นะครับ ขัดขวางจนได้ฉายาว่า พรรคภูมิใจขวางครับ ทีนี้เราก็มองไปถึงอุปนิสัยใจคอของคนที่อยู่ในพรรคนี้ครับ สมการของนักการเมืองกลุ่มนี้นะฮะหนึ่ง ผลประโยชน์ครับ แต่สมการของประชาชนแทบไม่มีนะ อะไรเกิดขึ้นครับทีนี้ ถึงได้ฉายาว่าภูมิใจขวางกูของทุกเรื่องกูขวางทุกเรื่อง ถ้ากูไม่ได้เสร็จสมอารมณ์หมายครับ มันมีหลายโครงการมาก กับเจ้าสำนักเขากระโดงเจ้าของพรรคตัวจริงพรรคภูมิใจไทยนี่นะครับ แตกต่างกับหัวหน้าพรรคคือคุณอนุทินชาญวีรกุลครับ เจ้าของพรรคตัวจริงพยายามที่จะส่งเสียงหึ่มห้ำหึ่มห้ำต่อรอง ไม่ว่าจะเป็น โมโต จี พี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณใน กระทรวงต่างๆที่พรรคสีน้ำเงินดูแลอยู่ และยังมีเรื่องของนโยบาย ของพรรคเพื่อไทยที่พยายามจะชูโรงแข่งขันกับนานาประเทศที่อยู่รอบบ้านนั่นก็คือ Entertainment Complex ศูนย์รวมความบันเทิงแบบครบวงจร เจ้าสำนักสีน้ำเงินเขากระโดงเนี่ยนะ ก็อยากได้ Entertainment Complex ตรงนี้ที่มีคาสิโนอยู่ด้วยไปตั้งอยู่ในนั้น ที่บุรีรัมย์ ในเขากระโดงแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันไม่มีในนโยบายแต่แรก ไม่ใช่ว่าไปอยู่ในการครอบครองของนักการเมืองคนใดคนหนึ่งหรือว่าคนที่มีอิทธิพลทางการเมืองเจ้าของพรรคตัวจริงต่างๆนะครับ โดยแบบไม่เห็นหัวประชาชนครับ ทีนี้ทำไงฮะ พรรคเพื่อไทยก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเดินไปทางไหนต่างๆโครงการบ้านเพื่อประชาชน โครงการเพื่อคนไทย ก็สะดุดโครงการต่างๆสะดุดหมดครับเพราะพรรคภูมิใจไทยพรรคเดียว จึงเกิดพรรค ตัวตายตัวแทนของภูมิใจไทย สองขึ้นมาครับ แต่เป็นตัวตายตัวแทนของเพื่อไทย คล้ายๆกันใช้ วิทยายุทธเหมือนกันคนนี้สมน้ำสมเนื้อมากครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สมัยที่ ลงเลือกตั้งช่วยเขาหาเสียง ที่ภาคใต้ครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตแปด ในการกระทำความผิด ว่าด้วยการเลือกตั้งจนถูกตัดสิทธิ์และก็ชดใช้การใช้จ่ายต่างๆในการเลือกตั้งซ่อม ครั้งนี้ครับก็เป็นสสของพรรคภูมิใจไทยที่ทำความผิดต่อจากบึงกาฬนะฮะจังหวัดบึงกาฬก็ทำความผิดแบบนี้จนต้องชดใช้ให้กกต.นะฮะแต่วันนี้ที่นครศรีธรรมราช พรรคกล้าธรรมซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลรวมถึงพรรคประชาธิปัตย์ก็ลงสมัครแข่งขัน แต่ จุดเด่นไปอยู่ที่พรรคกล้าธรรมร้อยเอกธรรมนัสครับท่านผู้ชมครับขึ้นประกาศบอก จะขอเป็นสทร ฮะคำพูดนี้มันคุ้นๆนะครับคำว่าสทร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ดีที่สุดของประเทศไทย พันตำรวจ เอกพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรนั่นเอง วันนี้คือนายทักษิณ ประกาศครับบอกจะเป็นสทร สุดที่รักของทุกๆคนและก็ จะเสือกทุกเรื่องของประชาชนของชาวบ้านเพื่อปากเพื่อท้องให้อยู่ดีกินดีเพื่อให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อนไปทุกนโยบายที่ดี แข่งขันกับนานาชาติได้ วันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบอกจะขอเป็นสทร สองครับ อะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อ พ่อแม่พี่น้องรัฐบาลนี้จะมีศักยภาพเดินไปอย่างไรจะทำทุกอย่างเหมือนกันครับ จนได้มาซึ่งสส จังหวัดนครศรีธรรมราชเขตแปด พรรคกล้าธรรมพังงาดขึ้นมา ชิงตำแหน่งนี้จากแชมป์เก่าที่ทำผิด การเลือกตั้ง จากพรรคภูมิใจไทยได้สำเร็จ วันนี้ผมก็เลยมองหน่วยก้านไปนะครับถ้าเปรียบเป็นมวยนะครับท่านผู้ชมครับ สมน้ำสมเนื้อ คนที่จะฝีปากกล้าคนที่จะเอาคุณเนวินอยู่คนที่จะประกบกัน แลกหมัดกันอย่าง ถึงพริกถึงขินเมามันและเอาอยู่นะครับ ร้อยเอกธรรมนัสคนนี้แหละครับ จับตาดูให้ดีนะเป็นพรรคที่จะไม่ธรรมดา และสามารถที่จะจัดการกับ เจ้าพ่อเขากระโดงได้อยู่หมัด คอยดูการเลือกตั้งข้างหน้าครับ เชื่อว่าพรรคนี้เป็นพรรคน้องใหม่ แต่ไม่ธรรมดา ลีลาทางการเมืองใจถึงพึ่งได้ตัวจริง ยิ่งกว่าจริงซะอีกครับนั่นก็คือร้อยเอก ธรรมนัสพรหมเผ่าจากพรรคกล้าธรรมสทรสองครับท่านผู้ชมครับจับตาดู วันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชม โวยวายทีวี ผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ครับสวัสดีครับ